ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา ที ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการอัปเดตแล้วก็จะเข้ามาทำการพูดถึงนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมว่านะครับ ก็สำหรับกิจกรรมใหม่กิจกรรมแรกเลยนะครับที่ผมจะเข้ามาพูดแล้วก็จะเข้ามาฝากนะครับผมในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนี้ผม Party on the Beach นั่นเองเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมเซ็ตเก่ากลับมาเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในก่อนสุ่มแบบนี้นั่นเอง ซึ่งจะคิด diamond ในการสุ่มหนึ่งรอบอยู่ที่ ยี่สิบห้า diamond นะครับผมอ่านะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะสุ่มสองรอบก็จะเสีย ห้าสิบ diamond ไปเรื่อยๆสูงสุดอยู่ที่ สิบ รอบนะครับผมคือ สองร้อยห้าสิบ diamond นั่นเองต่อหนึ่งครั้งนะในส่วนนี้สำหรับใครที่อยากสุ่มก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมก็ ภายในกล่องลาวา Party on the Beach นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเซตแฟชั่นนะครับผมถาวรนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับลำตัวนะครับผมกางเกงนะครับแล้วก็รองเท้าด้วยนะแบบนี้อ่านะครับสวยไหม ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแถมภายในนะครับก็มีโคเคนด้วยนะครับผมที่เราสามารถนำไปแลกของรางวัลได้นะครับผมในส่วนของโคเคนนะครับ ซึ่งสำหรับผมผมมองว่ากิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรม Party on the Beach ก่อนสุ่มนี้นะครับผมก็คือว่าเป็น อีกหนึ่งกิจกรรมเลยนะครับผมที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ อยากจะเข้ามาเล่นนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับเพราะว่าคุกก่อนนะครับง่ายของแน่นอนนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าครับผมได้โคเคนนะครับเอาไปทำอะไรได้ให้ผมโคเคนครับถ้าผมได้โคเคนหนึ่งอันสองอันห้าอันหรือสิบอันนะครับผมก็สามารถนำไปแลกของรางวัลได้ทั้งหมดเลยนะอ่านะครับซึ่งโคเคนนะครับผมก็มีคุณค่านะครับบางคนจะดูถูกโคเคนว่าครับผมได้โคเคนมาแล้วเสียเปล่าสิครับยี่ห้า diamond ที่ผมอุตส่าห์สุ่มไปนะก็แค่โคเคนโคเคนเอาไปทำอะไรได้บ้างครับผมก็สะสมกี่อันถึงจะสามารถแลกได้นะครับซึ่งโคเคนนะครับผมใช้เพียงแค่อันเดียวนะครับก็สามารถแลกของรางวัลได้แล้วนะอ่านะครับคือให้เรานะครับเข้ามาดูในหน้าของประกาศนะ นี่ผมจะพาเข้าไปดู นะครับไปเราคลิกเข้ามาในหน้าของประกาศนะครับนี่อ่านะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างผมมี Party on the Beach ใช่ไหมครับนี่ผมเมื่อวานนะครับเราก็ได้สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยละ นะครับผมเราก็เลยมีโคเคนมาอยู่ที่สองอันเนาะในส่วนนี้นะครับนี่ครับผมอ่านนะครับซึ่งหากเรามีโคเคนแค่อันเดียวนะครับก็สามารถแลกพวกนี้ได้นะครับผมพวกกดสัมภาระนะครับง่ายหมดเลยนะถ้าหากเรามีแค่อันเดียวนะครับเราสามารถแลกได้นะในส่วนของกดสัมภาระแต่ว่าถ้าหากเรามีชิ้นส่วนตัวละครด้วยนะครับแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้สองโคเคนในการแลกชิ้นส่วนตัวละครนะครับผม อ่านะครับก็คืออย่างนี้ครับผมก็คือว่าถ้าหากคุณนะครับมีโคเคนแค่อันเดียวคุณสามารถแลกเป็นกฎสัมภาระได้ทั้งหมดเลยนะที่เขามีกำหนดให้มีอยู่สามอย่างสี่อย่างเนี้ย นะครับแต่ถ้าหากคุณมีกฎสัมภาระนะครับผมคุณสามารถแลกเป็นพวกไม่ขอไปผมมีโคเคนนะครับสองอันนะครับคุณสามารถแลกได้เป็นพวกนี่ผมก่อนสุ่มนะชิ้นส่วนแห่งความทรงจำนะครับแบบนี้นะครับนี่อ่านะครับ ซึ่งถือว่า น่าสนใจนะในส่วนนี้นะครับก็สุ่มที่ส่งความทรงจำครั้งห้าก่อนนี้นะครับไปผู้หญิงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของคาเพล่านะครับเป็นสกายฟรีนะครับผมแล้วก็เป็นเกาะวิศวกรเนาะเกาะที่สวยความทรงจำเคอรี่แล้วก็เป็นมิชานั่นเองนะครับที่คุณใช้สามารถแลกได้โดยใช้โคเคนสองอันในการแลก นะครับส่วนเกาะหนึ่งเดียวนะครับมีโคเคนแค่เดียวก็สามารถแลกพวกเกาะสัมภาระได้ นะครับหรือว่าถ้าหากคุณนะครับอยากแลก skin แฟชั่นแบบพวกนี้เลยนะครับครบเซตขาวของมันเนาะก็อยากใช้อย่างละหนึ่งร้อยโคเคนในการแลกนั่นเองนะครับเพื่อแลกสาขาวรหรือว่าคุณอยาก ได้ skin กระเป๋าเพลามนะครับก็ใช้ห้าสิบโคเคนซัมเมอร์ในการแลกนะนี่อ่าเห็นไหมครับซึ่งถือว่า ใช้วัตถุดิบในการแลกก็ถือว่าถามว่าเยอะไหมก็ไม่เซอร์ว่าเยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับผมเป็นกำลังดีนั่นเองแค่ให้เราเข้ามาสุ่มซึ่งบางคนนะครับสุ่มแค่ก่อนเดียวก็ได้ กด skin แฟชั่นขาวรแล้วก็มีเหมือนกันนะอ่าเพราะว่าเขาไม่บอกนะครับว่าสุ่มก่อนเดียวจะไม่ได้ครับผมอยู่ที่ดวงคุณว่าดวงคุณดีแค่ไหนนะครับอ่านะครับ นี่ผมแล้วก็ขอไฟหนึ่งกิจกรรมด้วยนะครับเป็นกิจกรรมขับไปเลยแล้วกันนะครับคือกิจกรรม Lucky Royale นั่นเองนะครับนี่ Lucky Royale ของโลโบนั่นเองนะครับผมคู่หูพิเศษเกาะไอวอลนะครับผมนี่ผมก็สามารถโลโบนะครับผมก็มีความสามารถของเขาคือผู้ทำโครงฮานะครับผมให้กับเกาะไอวอลได้นะครับผมกับว่าโลโบนะครับก็เข้ามาใหม่ในรูปแบบของ Lucky Royale นั่นเองนะนี่คือรูปแบบใหม่ที่เข้ามานะครับ นี่ผม Lucky Royale นะครับก็จะมีของเป็นโลโบเนาะเซตโลโบเลยนะครับแบบนี้แล้วก็มี skin สัตว์เลี้ยงอย่างอื่นด้วยนะครับผมมีแพนด้ามีเป็นหมาเนาะมีหมาด้วยนะครับนี่แล้วก็มีเสือเสือจากกัวเนาะแล้วก็จะมีเป็นเนี่ยผมชิ้นส่วนนะคู่หูนะครับสองชิ้นห้าชิ้นหนึ่งชิ้นสิบอันนะครับอะไรประมาณนี้นะครับที่เราสามารถเอามาได้ซึ่งชิ้นส่วนพวกนี้นะครับปรากฏข่าวว่ามีคุณค่าไหมผมขอขอตอบเลยนะครับว่ามีคุณค่าเช่นเดียวกันนะ นี่ผมชิ้นส่วนนะครับถ้าหากคุณนะครับผมสะสมชิ้นส่วนได้ครบนะครับผมคุณก็สามารถนำมาแลกของรางวัลได้นะผมในโคเคนนะครับอย่างเช่นคุณมีแค่คู่หูหนึ่งอันนะเขาไปบอกคุณมีคู่หูอยู่สองอันนะครับคุณสามารถนี่แลกการล่าสรรหาได้เลยนะครับสามวันแบบเช่านะอ่าเห็นไหมครับถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็พวกนี้นะครับผมจะใช้หนึ่งอันในการแลกนะนี่เป็นพวกแบบโคสัมภาระแผนที่สมบัตินะครับเรียก airdrop กอนไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมใช้แค่หนึ่งอันในการแลกเท่านั้นซึ่งถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับผมแล้วก็เห็นไหมครับว่ามาคุ้มค่ามากๆจากการที่ผมได้เข้ามาดูเอ้ยผมเห็นเอ้ยคุ้มค่านะใช้แค่นี้กับว่าเราแลกได้ขนาดนี้เลยมันไม่คุ้มแค่ไหนนะผมว่ามันคุ้มค่านะครับผมคุณก็สามารถเข้ามาแลกได้นะครับดีกว่าคุณปล่อยเสียเปล่าซึ่งระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับผมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเท่านั้นนะครับผมก็จะหมดแล้วนะครับขอให้คุณนะครับรีบแลก ก่อนที่ กิจกรรมจะหมดดีกว่านะในส่วนนี้นะครับมาให้รีบแลกก่อนที่กิจกรรมจะหมดนะครับเพราะว่าถ้ากิจกรรมหมดแล้วนะครับคุณจะไม่สามารถมาแลกทีหลังได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ดูอยู่ว่าจะแลกอันไหนดีนะในส่วนนี้นะครับครับผมแลกมาเป็น skin โลโบอันนี้ก็อันนี้คือเป็นโลโบไม่ใช่ skin นะเป็นโลโบอย่างเดียวนะครับผมไม่ใช่ skin นะครับเป็น skin โลโบอยากใช้สามสิบอันในการแลกนะครับในส่วนของโคเคนแล้วก็นี่คือแลกเป็นเซตเลยนะครับได้ครับโลโบแล้วก็ได้ครับ skin เลยนะในราคาห้าสิบเนาะห้าสิบ ขนห้าสิบโคเคนนั่นแหละในการแลกนะ เดี๋ยวเรามาแลกดีกว่าผมผมจะแลกเป็นกองไฟดีกว่านะส่วนนี้นะครับผมไหนๆเราก็มีโรโบอยู่แล้วแหละนะครับบางคนจะไม่รู้ว่าผมมีโรโบกันนะครับผมก็ก่อนหน้านี้นะครับผมย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับเราก็สุ่มให้ดูเรียบร้อยนะครับว่าผมสุ่มมาแล้วนะครับได้โลโบมานะครับผมอ่านะครับย้อนกลับไปดูได้ผม นะครับเราได้โลโบมาดีใจมากๆเลยนะที่ผมสุ่มแล้วได้โลโบมานะครับ นี่ครับผมมาครับ การล่าสังหารก็แลกหน่อยแล้วกันคราวนี้แลกการล่าสังหารก็แลกไปนะครับอ่า นะครับถือว่าน่าสนใจมากนะครับที่เราสามารถแลกได้แล้วก็สามารถเอาไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับในส่วนนี้โลโบนะครับอ่านะครับ นี่ผมแล้วก็ยังมีต่อเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะกิจกรรมหรือว่ามีแค่สองกิจกรรมเนี่ย ถ้ามีกิจกรรมเพิ่มเดี๋ยวเราจะเข้ามาอัปเดตให้ละกันนะครับผมกันว่าตอนนี้นะผมหลักๆเลยนะครับผมเจออยู่ที่ประมาณนะครับ สองกิจกรรมนะแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนี่ กิจกรรมนี้นะครับผมไอ้เก้านาคน้อยเปิดขายคู่หูและ skin หน้าร้านแล้วนะนี่นาคน้อยมาเปิดขายเรียบร้อยนะครับผมนี่นาคน้อยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากได้คู่หูสัตว์เลี้ยงนาคน้อยนะครับก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ ในส่วนของนาคน้อยนะสัตว์เลี้ยงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond แล้วก็ skin อีกอย่างละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond สำหรับใครที่ชื่นชอบในการ อยากซื้อ skin ทั้งสอง skin นี้เลยนะครับมูลค่ารวมก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบแปด diamond นะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับแต่ถ้าคุณอยากซื้อครบเซตเลยนะครับราคาประมาณห้าร้อย diamond นะครับผมคุณก็สามารถซื้อได้นะครับได้ครับสัตว์เลี้ยงนะครับนาคน้อยได้ครับ skin นาคน้อยแค่สอง skin เลยนะครับในราคาประมาณห้าร้อย diamond เท่านั้นนะครับก็สามารถเข้ามาซื้อได้สำหรับใครที่อยากซื้อนะครับไปคลิกเข้ามาที่หน้า pop-up นี้แล้วคลิกเข้ามาเลยนะครับก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับก็คุณก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับนี่อ่ะนะครับ มีเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็มี skin คุณก็สามารถเลือกซื้อ skin ได้ด้วยนะครับผมในอาร่าเนี่ยอย่างละหนึ่งแล้วก็สิบเก้า diamond นะและนี่ในนี้นะครับผมก็จะมี skin ของนี่ด้วยผม สุนัขจิ้งจอกนะครับ skin สัตว์เลี้ยงของไวโอจังกัวที่คุณจะสามารถซื้อได้นะกับว่าผมแนะนำครับว่าให้คุณมาซื้อแบบสอง skin นี้ของนาคน้อยก็ได้นะราคาอย่างละแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond เนซึ่งสวยมากๆนะครับหรือว่าสำหรับใครนะครับผมที่อยากได้นาคน้อยแล้วก็หนึ่ง skin ก็ได้นะ อยู่ในราคาประมาณสามร้อยเก้าสิบแปด diamond สมมติว่าคุณชื่นชอบ skin สีชมพูเนี้ยนะครับแล้วคุณไม่มีสัตว์เลี้ยงนาคน้อยคุณซื้อสองอย่างคู่กันเลยก็ได้ผมตีราคาไปประมาณสามร้อยเก้าสิบแปด diamond ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆนะในส่วนนี้นะครับเสียแค่สามร้อยเก้าสิบแปด diamond กับคุณได้รับกลับมานะครับผม ถึง skin นาคน้อยเลยนะครับผมแล้วก็ได้รับนาคน้อยกลับมาด้วยซึ่งผมมองว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรดีนะครับก็เอาตามผมแล้วกันนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับว่าให้คุณนะครับมาซื้อ skin นาคน้อยนะครับแล้วก็ซื้อนาคน้อยมาอย่างละหนึ่งก็พอนะครับในส่วนนี้ที่คุณคิดว่าคุ้มค่าแล้วคุณก็ซื้อมานะครับในราคาแค่สามร้อยเก้าสิบแปด diamond เองซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆนะในส่วนนี้นะครับนี่ นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมในคลิปนี้ก็เข้ามาฝากไว้อยู่สามกิจกรรมด้วยกันเดี๋ยวเรามาย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าในคลิปนี้เราฝากกิจกรรมอะไรไปบ้างนะครับกิจกรรมแรกที่เราได้เข้ามาฝากในคลิปนี้นะครับคือกิจกรรม Party on the Beach นั่นเองนะครับผมอ่านะครับเป็นเซตแฟชั่นเก่ากลับมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมตามคำขอนะในส่วนของเซต Party on the Beach นะครับกิจกรรมที่สองนะครับคือกิจกรรมนี้ผม Lucky Royale นะครับโรโบนะครับผมคู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับผมนี่คู่หูพิเศษเกาะไอวอลนะที่สามารถเพิ่มความทนทานนะครับความสามารถให้กับไอวอลเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่สามหรือกิจกรรมที่เราพูดไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับคือกิจกรรมนี้ผมไอ้ก้าวหน้าน้อยนั่นเองนะครับเป็น skin นะหน้าน้อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่กลับมาอีกครั้งนึงเขาเรียกว่าเปิดขายนะเพราะหน้าน้อยก่อนแรกที่เข้ามาไม่เปิดขายใช่ไหมครับก็เหมือนว่าเขามาเปิดขายคัน skin นะครับแล้วก็คันสัตว์เลี้ยงเลยนะครับหน้าน้อยแล้วก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้นะครับผมในคลิปนี้เราฝากไว้สามกิจกรรมนี้แล้วกันนะอ่ะนะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรานะครับผมก็ ค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมเปา TWS นะครับผมก็จะก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณมากวันนี้น้องก็มาช่วย ช่วยเราดูแล support นะ
Support สาย support สาย heal
เออ สายฮิวทำให้เราได้คล่องตัวในการเล่นกิจกรรมที่ซูเปอร์พาร์คไทยแลนด์แห่งนี้ครับขอบคุณมาก
ใช่ครับผม ซื้อน้ำให้กินด้วย
เออ แล้วก็ถ้าใครดูอยู่ คลิปนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe นะครับ ถ้าไลค์ก็ชอบเราก็กดไลค์ด้วยครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมาก บ๊ายบาย